มากินข้าวต้มมัดนำกันจ้ะพี่น้อง นี่เวลาข้าวเช้า ข้าวเช้าจ้า ซื้อข้าวต้มมัดมากิน กินข้าวต้มมัด เขาเจ้ามัดงามงาม เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดข้าวต้มหยังวะ ใส่ในถั่วอยู่บ่ โอ้ ข้าวต้มกล้วย ข้าวต้มกล้วยใส่ในถั่วสองสามใน แซ่บอยู่จ้า แซ่บอยู่ อาหารเช้ามื้อนี้ <laughs> จักสิกินข้าวกับหยังจั่งสิแซ่บ กินกับหยังก็พอปานนั้น ซื้อข้าวต้มมากินบาดนี้ เอ้า ถังขยะก็มาอยู่ไกล กินสองกีบนี่ก็อิ่มดอก ผู้เฒ่าบ่กินหลายดอก กินน้อยๆ ก็อิ่ม ข้าวต้มบักกล้วยอยู่ เขาเจ้าหั่นใส่น้ำตาลนำ โอ้ย ลมพัด แล้วละจ้า แล้วแล้ว ข้าวเช้า ข้าวต้มสองกีบก็อิ่มแล้ว คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า